การเป็น christian เนี่ยพระเยซูบอกว่ามาเป็น christian จะมีชีวิตที่สมบูรณ์ครบบริบูรณ์ มีความสุขในทุกๆด้านของชีวิตซึ่งการจะมีอย่างนั้นได้เริ่มต้นคือต้องมีความเชื่อในพระเจ้านะครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นฉันจะเชื่อว่าพระเจ้ารักฉันพระเจ้าหวังดีกับฉันทุกอย่างนี้พระเจ้าจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดียึดความเชื่อไว้ตลอดให้มั่นนะครับอันที่สองที่จำเป็นก็คือการกินข้าวกินข้าวได้แก่การอ่านพระคำของพระเจ้ากินข้าวฝ่ายวิญญาณก็คืออ่านพระคำของพระเจ้าแล้วไม่ใช่แค่อ่านเท่านั้นแต่ว่านำมาใช้ในชีวิตแล้วพระคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างอัศจรรย์อันที่สามก็คือการหายใจกินข้าวแต่ไม่หายใจมันก็ตายเหมือนกันนะกินทุกวันแต่ไม่หายใจหายใจคืออะไรคือการ อธิษฐานกับพระเจ้านะครับใช้เวลาที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า ในห้องเรานี้ใครเคยอธิษฐานกับพระเจ้าบ้างครับยกมือขึ้นหน่อย โอ้ครับ เอามือลงนะอย่างนั้นแสดงว่าอธิษฐานเป็นครับอธิษฐานยังไงอธิษฐานก็คือพูดพูดพูดแต่พูดอะไรก็ได้นะ <laughs> แปลว่าพูดให้พระเจ้าฟังพระเจ้าเป็นเหมือนกับพ่อของเราบางคนอธิษฐานเนี่ยช่างน่าเบื่อครับอธิษฐานเขาโอ้ช่างน่าเบื่อเหลือเกินสมมติสตางค์ใช่ไหมถ้าผมมาหาสตางค์ผมพบสตางค์สวัสดีครับสตางค์เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมกินข้าวแล้วหรือยังนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนระวังสุขภาพด้วยนะครับโอ้พูดประโยคดีๆใช่ไหมพรุ่งนี้ผมมาใหม่สวัสดีครับสตางค์สบายดีไหมกินข้าวแล้วหรือยังช่วงนี้อากาศไม่ดีเลยอากาศเปลี่ยนต้องระวังสุขภาพด้วยครับตอนเย็นเจอสวัสดีครับสตางค์โอ้โหมันจะเป็นการสนทนาที่น่าเบื่อเช่นนี้ใช่ไหมเป็นเหมือนกับเป็นรูปแบบตายตัวบางคนอธิษฐานเป็นแบบนั้นเลยคือเป็นสูตรอ่ะเป็นสูตรอธิษฐานอ๋อพูดอย่างนี้ซึ่งนั่นไม่ใช่การสนทนาการอธิษฐานคือการสนทนาสื่อสารกับพระเจ้า อธิษฐานให้ทำแบบนี้ นี่สตางค์วันก่อนนะน้ำทิพย์เนี่ย เหยียบเท้าฉันยังไม่ขอโทษเลยยังโกรธเลยเนี่ย อันนี้คือการสนทนาเล่าให้ฟังเวลาเรารู้สึกยังไงให้เราพูดกับพระเจ้าอย่างนั้นใช่ไหมบอกว่าพระเจ้าค่ะวันนี้ไปโบสถ์ยิ้มให้อาจารย์โอแกไม่ยิ้มให้กลับด้วยหนูน้อยใจมากเลย <laughs> ก็สามารถบอกกับพระเจ้าคือระบายความในใจของเราต่อพระเจ้าเหมือนกับเราพูดกับพ่อเราระบายความในใจของเราต่อพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าครับผมรู้สึกยังไงฉันรู้สึกยังไงแล้วก็ร้องทูลสิ่งที่เราปรารถนาต่อพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจทรงฤทธิ์สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ดังนั้นเราสามารถร้องทูลต่อพระเจ้าได้การอธิษฐานเป็นเหมือนกับเช็คที่เซ็นชื่อแล้วแต่ยังไม่กรอกตัวเลข สมมุติว่ามีคนรวยๆคนหนึ่งเซ็นเช็คมาให้เราใบหนึ่งไปขึ้นธนาเงินในธนาคารได้น้ำก็กรอกตัวเลขเข้าไปมันให้น้ำก็กรอก2 บาท <laughs> เช็คนั้นมีค่าเท่าไหร่มีค่า2 บาทใช่ไหมส่วนเอามาให้น้ำทิพย์น้ำทิพย์กรอก200 ล้านมันก็จะมีค่า200 ล้านนะหมายความว่าไงหมายความว่าคำอธิษฐานเนี่ยในนามพระเยซูพระองค์เซ็นชื่อให้เราเรียบร้อยแล้วเรามีสิทธิ์ร้องทูลต่อพระเจ้าได้แต่ทูลยังไงทูลตามขนาดความเชื่อตามความปรารถนาของเราเรากรอกไป2 บาทมันก็จะเป็น2 บาทเรากรอกไป200 ล้านจะเป็น200 ล้านดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าแม้นจนบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราจงขอเถิดแล้วจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยมแปลว่าพระเยซูสัญญาบอกว่า อยากได้ใช่ไหมให้ขอแล้วพระองค์จะประทานให้นะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเรามีบางอย่างที่เป็นปัญหาคาใจเป็นความทุกข์ใจความไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ตามเราขอต่อพระเจ้าได้นะครับลูกผมเนี่ยชอบขออันหนึ่งมันขอบ่อยเลยเพราะพ่อจะเขม็นมองหน้าข้าแต่พระเจ้าขอให้วันนี้คุณครูไม่ให้การบ้านด้วยเถิดอาเมนแล้วครูไม่ให้การบ้านจริงๆวันไหนลืมขอก็จะมีการบ้านมา ซึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยชอบคำอธิษฐานนี้นักไงว่าจะมีการบ้านจะได้เก่งแต่ผมกำลังเชื่อว่าแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะขอพระเจ้าก็ฟังใช่ไหมดังนั้นสารพัดเรื่องเราร้องทูลต่อพระเจ้าได้ขอแต่ว่าเมื่อขอเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องเข้าใจ ในทางของพระเจ้าเนี่ยมีอันหนึ่งที่พระเจ้าสงวนไว้พระเจ้าสงวนไว้ ไม่ยกให้ใครเลย ก็คือเวลา เวลาเป็นของพระเจ้ามีครั้งหนึ่งมีสาวกถามพระเยซูในกิจการบทที่1ถามพระเยซูว่าพระเยซูครับพระองค์จะมาตั้งอาณาจักรของพระองค์ในคราวนี้เลยหรือเปล่าพระเยซูก็หันไปมองหน้าสาวกแล้วตอบว่าไม่ใช่ธุระอะไรของเจ้าที่จะรู้เวลาของพระเจ้า ก็แปลว่าไม่ใช่ธุระของเราที่จะรู้ว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราเมื่อไหร่แต่ธุระของเราก็คือยังคงเชื่อไว้วางใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานนั้นเป็นแน่แล้วหน้าที่ของพระเจ้าคือตอบคำอธิษฐาน เราไม่สามารถบังคับพระเจ้าได้พระองค์จะเข้าเย็นนี้เลยพระองค์จะเข้า5 โมงเย็นอย่ามา6 โมงนะอ๋อ5 โมงเท่านั้นเนี่ยไม่ได้เพราะว่าพระองค์ไม่ยกให้ใครเวลาเนี่ยเป็นสิทธิอำนาจของพระเจ้าพระเจ้าตัดสินแต่พระองค์รักษาสัญญาแน่นอน ตราบเท่าที่เรายังเชื่ออยู่แต่บางคนอธิษฐานแล้วไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเลิกเชื่อกลางคันสมมุติคุณพ่อก็ติดเหล้าใช่ไหมข้าแต่พระเจ้าขอให้พ่อหนูเลิกเหล้าด้วยเถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเนี่ยตอนอธิษฐานมันก็เชื่ออยู่หรอกพอผ่านไป2 วัน 3 วันพ่อก็ยังไม่เลิกเหล้าเลยเขาก็เลยเลิกเชื่อแล้วคำอธิษฐานเขาจึงไม่เป็นจริงไม่ใช่เพราะพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานแต่เพราะว่าเขาไม่เชื่อพออธิษฐานแบบไม่เชื่อมันก็เลยไม่ได้ไงดังนั้นเวลาเราอธิษฐานหน้าที่ของเราอย่างเดียวก็คือว่าเชื่อแล้วก็รอคอยพระเจ้าจะมาเมื่อไหร่มาเวลาที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดแน่นอนผมยืนยันได้ตลอดชีวิตของผมนะครับเมื่ออธิษฐานกับพระเจ้าขอต่อพระเจ้าพระองค์จะตอบคำอธิษฐานเราได้จริงๆมีพระคัมภีร์ยากอบแนะนำนิดนึงในเรื่องอธิษฐานยากอบบทที่4ข้อที่4บอกว่าถ้าขอแล้วไม่ได้รับแปลว่าขอผิดขอไปเพื่อหวังสนองกิเลสตัณหาของตัวเองเช่นข้าแต่พระเจ้าขอให้ถูกหวยงวดนี้ได้เถอะเอา2ตัวล่างก็พอไอ้แบบนี้จะไม่ได้นะเพราะว่าขอไปสนองความโลภอะไรต่างๆถ้าขอผิดเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าขอให้สิ่งที่ดีเช่นขอให้พ่อเลิกเหล้าขอให้คนนั้นเขาเลิกเกลียดเราขอให้อะไรต่างๆเนี่ยขอสิ่งที่ดีเนี่ยขอสติปัญญาในการเรียนหนังสือขอจะได้รับอย่างแน่นอนขอสิ่งที่ดีพ่อให้แน่นอนนะครับแต่บางครั้งพระเจ้ามีเวลาว่าเอายังไม่ให้ตอนนี้แต่ให้ภายหลังแค่นั้นเองนะนั่นขอสิ่งดีพระเจ้าประทานให้หรือไม่ก็ให้สิ่งที่ดีกว่า ตอนเป็นวัยรุ่นปิ๊งสาวคนนี้โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักสวยมากเลยน่ารักมากเราก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเอาคนเนี้ย <laughs> ขอพระองค์ทรงประทานให้ได้แต่งงานเขาได้เถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ไปแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่แต่งกับผมไม่แต่งคนอื่น <laughs> ดูเหมือนพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานแต่ว่าพระเจ้าให้มาพบกับภรรยาคนปัจจุบันนะครับซึ่งโอ้คุณสมบัติเพียบพร้อมถ้าเหมาะกับผมมากกว่าคนนั้นมากมายมหาศาลไม่ได้บอกว่าไม่ได้ก็เลยบอกไม่ดีนะไม่ใช่แต่ว่าจริงๆตามเทียบกันจริงๆว่าโอ้ช่างเหมาะกับผมเหลือเกินพระเจ้าจัดเตรียมให้อย่างเนี้ยคือพระเจ้าจะให้แน่นอนแต่บางครั้งให้อันนั้นเลยหรือให้สิ่งที่ดีกว่านะครับแต่ว่าจะได้แน่นอนนะครับดังนั้นใครไม่มีแฟนให้ขอนะฮะ อันนี้นอกเรื่องนิดเดียวเพราะว่าวัยรุ่นเยอะนะครับเคล็ดลับอย่าไปพูดเสียงดัง เคล็ดลับก็คือว่า เวลาใครยังไม่มีแฟนเนี่ยหรือว่ายังไม่แต่งงานเนี่ยสามารถขอสามีในอนาคตกับภรรยาในอนาคตได้เลยนะฮะแต่อย่าบอกข้าแต่พระเจ้าขอขึ้นต้นชื่อด้วยกอไก่ <laughs> อันนั้นเขาเรียกว่ารู้แล้วเป็นใครจะขอคนนั้นไม่ใช่นะครับแต่ให้ขออย่างนี้ขออย่างนี้คือว่าจงขอแล้วจะได้ขอสเปคไปเลยผมตั้งสเปคเลยนะมี10ข้อข้าแต่พระเจ้าขอให้ได้10ข้อนี้ตุ๊ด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 ความสูงต้องเท่านี้การศึกษาเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เชื้อชาตินี้ปุ๊บปุ๊บปรากฏว่าคุณขอ10ข้อแล้วอกหักเลยขอใหม่เป็น13ข้อเลยเพิ่ม <laughs> พอได้พบกับภรรยาแต่งงานกันนะครับแล้วมานั่งเช็คดูปรากฏว่าภรรยาผมเนี่ยมี12ข้อครึ่งขอไว้13คือความสูงเนี่ยหายไป5เซน แต่ก็เลยข้าแต่พระเจ้าพออนุโลมได้ผมจะครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คือว่าขอแล้วได้จริงๆแล้วมันจะช่วยเราด้วยช่วยเราเมื่อเราขอก็คือว่าขอว่าข้าแต่พระเจ้าที่ต้องควรจะใส่ในสเปคของเราคือเป็น christian รักพระเจ้านะครับนะขอเป็น christian รักพระเจ้าดังนั้นพออันนี้มาไม่เป็น christian เอาหมดสิทธิ์ไม่ดูนะไม่รักพระเจ้าเอาไปก่อนก็ต่อคิวทีหลัง <laughs> มันไม่ถึงคิวนะจะช่วยเรากรองไว้ด้วยระดับหนึ่งนะครับไม่งั้นเราจะใจอ่อนหวั่นไหวเวลาหน้าตาหล่อๆมานะ แต่งั้นให้เราขอตั้งสเปคแล้วก็ขอต่อพระเจ้าจงขอแล้วจะได้ใช่ไหมพระเจ้าบอกเองพระเจ้าข้าพงสัญญานะครับขอแล้วจะได้ ได้สิลูกเดี๋ยวพ่อจัดให้นะดังนั้นเราสามารถขอสิ่งนี้ได้นะครับขอว่าลักษณะเป็นอย่างไรที่จะเหมาะกับเรานะเป็นจะรักเด็กนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็แล้วแต่ขอไปแล้วกันนะครับแล้วก็รอคอยเวลาของพระเจ้าพระองค์จะประทานให้เอาละครับนั่นคืออันที่3ที่เราต้องมีก็คือการอธิษฐานกับพระเจ้านะครับ ก่อนผ่านเรื่องนี้ไปการอธิษฐานอยากจะอธิบายเพิ่มเติมเรื่องหนึ่งก็คือว่าการอธิษฐานคือการสนทนาพูดคุยกับพระเจ้า เวลาเราสนิทกับใคร เราจะเหมือนกับคนนั้นมากขึ้นทุกวันทุกวันไม่รู้เคยสังเกตไหมพวกพ่อแม่ของเราหรือว่าคนที่อายุเยอะๆที่อยู่กันนานๆหน้าตาเขากลายมาคล้ายๆกันเลยไม่รู้เคยสังเกตไหมเหมือนสองสามีภรรยาพวกนี้หน้าคล้ายกันเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันนานๆในทำนองเดียวกันถ้าเราใกล้ชิดทีวีนานๆนะฮะหน้าตานิสัยเราจะเหมือนกับเรื่องในทีวีแต่ว่าถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าในการอธิษฐานคิดถึงพระองค์บ่อยๆ ในการอธิษฐานเนี่ย ลักษณะนี้ชีวิตนิสัยของเราราศีของพระเจ้าจะปรากฏในชีวิตของเราก็เรียกว่าราศีจับนะฮะราศีพระเจ้าจับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการอธิษฐานการอธิษฐานในที่นี้จึงหมายถึง2แบบแบบแรกที่ตอนต้นพูดไปคือว่าจัดเวลาพิเศษทูลขอกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าแต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้มีในพวกเราทั้งหลายก็คือว่าการพูดคุยกับพระเจ้าสนทนากับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าไม่ต้องขอเสมอไปก็ได้เล่าให้ฟังเดินไปโอ้ พระเจ้าครับหนูว่าต้นดอกไม้นั้นมันก็สวยดีนะคะสีเหลืองดีนะคะโอ้พระเจ้าครับวันนี้นกอันเนี้ยคุยกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้านะครับแล้วยิ่งคุยกับพระเจ้านิสัยเราจะเหมือนกับพระเจ้าทุกวัน สมมุติว่าน้ำตาลมีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมสนิทกับน้ำตาลมากไปไหนมาไหนกับน้ำตาลโดยตลอดเลยใช่ไหมไปด้วยกันไปทุกอย่างยกเว้นเข้าห้องน้ำแยกกันหน่อยนึงนะตอนนั้นไปนี่ก็อยู่ด้วยกันอยู่กันวันละ24ชั่วโมงอยู่ตลอดเวลาปรากฏว่าไอ้คนนี้เนี่ย ไอ้เพื่อนคนนี้เนี่ยที่ไปด้วยกันตลอดเนี่ย เขาไม่คุยกับน้ำตาลเลยวันหนึ่งคุย3เวลาขอบคุณน้ำตาลสำหรับอาหารมื้อนี้นะในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน <laughs> คุยกับน้ำตาลตอนกินข้าว3เวลาเนี่ยไม่คุยเลยแล้วพอมาโบสถ์วันอาทิตย์โอ้ฉันรักน้ำตาลเหลือเกินน้ำตาลเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันฉันรักน้ำตาลเหลือเกินผมคิดว่าน้ำตาลคงจะอ้วกเพราะว่า จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มันไม่คุยกับฉันเลยพอมาโบสถ์ต่อหน้าธารกำนัลมีคนมากมายมันทำราวกับว่ารักฉันเหลือเกิน เราทำอย่างนั้นกับพระเยซู หลายๆครั้งใช่ไหมพอมาโบสถ์วันอาทิตย์ทำตัวเรากับโอ้พระองค์เจ้าข้ารักพระองค์เหลือเกินแต่พอจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์พระองค์ก็อยู่ด้วยกับเราเนี่ยไม่พูดไม่คุยกับพระองค์คุยเหมือนกันคุยตอนกินข้าวกันหนึ่งสามเวลาเนี่ยขอบคุณพระเจ้าสะอาดมื้อนี้ซึ่งทำให้เราไม่สนิทกับพระเจ้าพอไม่สนิทกับพระเจ้าราศีพระเจ้าร่างกายของพระเจ้าจึงไม่ปรากฏในชีวิตของเราดังนั้นก็เลยอยากจะหนุนใจน้องๆทุกคนว่าทำอย่างไรก็คือว่าคุยกับพระเจ้าบ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ไม่ต้องขอก็ได้คุยอะไรก็ได้นะครับพระองค์เจ้าข้าไอ้คนนั้นมันหล่อกว่าข้าพระองค์ข้าผมก็อยากจะหล่อเหมือนกันอะไรเงี้ยคุยได้นะอะไรก็ได้ที่มันเข้ามาในชีวิตของเหมือนกับคุยกับเพื่อนไงอยากจะระบายอะไรก็บอกกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าบ้างเล็กๆน้อยๆสรรเสริญพระเจ้าบ้างเป็นระยะระยะขอความช่วยเหลือจากพระองค์บ้างเป็นครั้งคราวนะขอพระคุณของพระองค์สำหรับในบางกรณีเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยคือความสัมพันธ์ที่มีกับพระเจ้า ใครก็ตามทำสิ่งที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้ผมท้าเลย3วันชีวิตเปลี่ยน จริงๆ เปลี่ยนจริงๆไม่เปลี่ยนมาคิดเงินที่อาจารย์โอได้เลย เปลี่ยนแน่นอนนะครับ เราลองทำดูคือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอ่ะไม่ว่าทำอะไรอยู่ไม่ว่าเรียนหนังสือไม่ว่าอยู่อะไรก็ตามคิดถึงพระเยซูมีพระเยซูอยู่ในความคิดด้วยเช่นสมมติเรียนหนังสือ พระเยซูครับครูพูดอะไรก็ไม่รู้ x กำลัง2บวก2เนี่ยไม่ค่อยเข้าใจมันคืออะไรก็ไม่รู้นะก็บอกกับพระเยซูไปคุยกับพระเยซู3วันนะชีวิตจะเปลี่ยนเปลี่ยนจนกระทั่งคนข้างๆทักว่าทำไมช่วงนี้ราศีจับนะเรารู้สึกจิตใจเราจะมั่นคงหนักแน่นความชื่นชมจะมีในชีวิตเพราะว่านี่อะไรนี่คือชีวิตที่แท้จริงคือชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพระเยซูนี่ก็เรียกว่าการอธิษฐานที่แท้จริงคือไม่ใช่แค่คุกเข่าอธิษฐานเท่านั้นอธิษฐานแล้วก็ทูลขอพระเจ้าในเรื่องต่างๆใช่ไหมแต่ว่ามีพูดคุยสนทนากับพระเจ้าในระหว่างวันเหมือนกับเพื่อนของน้ำตาลที่คุยกับน้ำตาลตลอดช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะคุยที่วันอาทิตย์เท่านั้นนะแต่ว่าคุยตลอดเวลาเมื่อทำเช่นนี้แล้วนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอน ลองดูได้ไม่เสียหายไม่เสียตังค์ด้วยทดลองดูตามที่ผมแนะนำจากนี้ไปตั้งใจบ่อยที่สุดที่จะบ่อยได้ฉันจะคุยกับพระเยซูระหว่างทางนะระหว่างการดำเนินชีวิตไป3 วันเห็นผลเลยครับว่าโอ้มันดีขนาดนี้จะ ความชื่นชมยินดีสันติสุขเต็มเปี่ยมในชีวิต อันที่1ยึดความเชื่อไว้ให้มั่นอันที่2นะครับจัดเวลาที่จะอ่านพระคัมภีร์ไตร่ตรองใคร่ครวญไม่ใช่ใคร่ครวญอย่างเดียวเอาไปทำตามอันที่3นะครับอันที่3ก็คือหายใจก็คือว่ามีความสัมพันธ์กับพระเยซูอธิษฐานนะครับแล้วก็ผูกพันสัมพันธ์กับพระเจ้า และประการที่4ประการที่4นี้ น้อยคนที่จะสอนแต่จริงๆเป็นหัวใจสำคัญมากคือว่าคนเรานะครับถ้า กินอิ่มหนำสำราญทุกวัน หายใจคล่องออกซิเจนเยอะนะฮะ แค่นี้เนี่ยชีวิตไม่ยืนยาว ต้องออกกำลังกาย ชีวิต christian ที่ไม่ออกกำลังกายจะไม่เติบโต ไม่ตายแต่ไม่โตโตเหมือนกันโตช้าต้องออกกำลังกายออกกำลังกายคืออะไรออกกำลังกายคือเราต้องเป็นพยานเรื่องของเราให้กับคนอื่นได้รับรู้